จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโลกในเกม Minecraft เร็วขึ้นหนึ่งร้อยเท่า ขอคนละหนึ่งไลค์และอย่าลืมกดติดตามผมกันด้วยนะครับ
โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเดอะทาร์เก็ตและเอกการเซตอโลนนะครับในวันนี้อยากจะบอกว่าโลกใน Minecraft ของเรามันค่อนข้างจะโกลาหลนิดนึงเพราะว่าเราได้ปรับความเร็วของมันเป็นเท่าไหร่หนึ่งร้อยเท่า
หนึ่งร้อยเท่า
เออหนึ่งร้อยเท่าทุกคนจะได้เห็นว่าความเร็วในเกม Minecraft มันน่ากลัวขนาดไหนมา
มันโคตรเร็วแป๊บๆก็จะมืดแล้ว
เรา เดี๋ยวจะ หาอะไรสาธิตให้ดูเดี๋ยวอะไรหาอะไรสาธิตให้ดูรอแป๊บรอแป๊บไอ้ลามะที่มันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหนแล้วเอ้าลามะหายไปแล้ว
ไหนมีมอนไหม เอาหายไปแล้วเหรอนะฮะ
เออ
นี่พระอาทิตย์นี่พระอาทิตย์
ไหนไหนไหนพระอาทิตย์อยู่ไหน
นี่บนหัวเราเนี่ยบนหัวเรานี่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 
ดูทุกคนดูความเร็ว
โคตรไว แป๊บเดียวไม่แบบ
เอ้ยความเร็วมันเร็วมากโอเคทุกคนอย่างแรกเลยคือเราต้องหาอาหารเว้ยเราจะยังไม่ตัดไม้ก่อนเราเราขอไปหาอาหารก่อนอยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆว่ามันเร็วขนาดไหนนั่นแกะตรงนั้นทุกคน
เอ อ เฮ้ยแกะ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 ไป
เราจะตีทันหรือเปล่าโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมืดแล้วมืดแล้วโอ้โห
โอ้โห
เอ้ยเอ้ยนี่
ทุกคนตีแกะตีแกะอืมอืม
ตีแกะ สักตัวสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่ง
ชิบหายแล้วมืดแล้วไงมืดแล้วไงโอ้โหมืดเร็วด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รีบไปไหนก่อนตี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 
ทุกคนตัวใครตัวมันหนีตัวใครตัวมันเลยทีนี้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เอานะเว้ยกูกลัวซอมบี้มาก
โอ้ ย
ทุกคนเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้เฮ้ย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 
โอ้ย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  โอ้ย
แม่งเร็วมากโอ้ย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 โอ้โหเหี้ย
เออ โอ้โคตรไปโอ้ โคตร
โอ้ยกู
มันจะเกิดยังไง
กูจะเกิดยังไงกูจะเล่นยังไงเนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้เล่นเลยออกเกมเลย
กูไม่ได้เล่นแล้วโอ้ยโอ้ยเหี้ย
โอ้ย
โอ้ creeper ระเบิดกูไม่ได้เล่นแล้วอันเนี้ย
โดนดักเกิดซอมบี้เหมือนโปเลยโอ้ดูดูดูโอ้โอ้มันเร็วถึงขนาดที่แบบว่าแบบมันแหลกเลยอ่ะแบบมันแบบซอมบี้บามได้เลยโอ้ดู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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูปรับมาเร็วเกินไหมเนี่ยร้อยเท่าเนี่ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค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 
โอเคเฮ้ย โอเคแต่ข้างหน้ามี skeleton นะระวังนะ
หลบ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 ใต้ดินเลยใต้ดินเลยก่อนเลยใต้ดินก่อนเลย
ระวัง ใต้ดินใต้ดินเดี๋ยวก็เช้า มึงจะหลบไปทางไหนอะไรลึกขนาดนั้นนะนี่โอเค
นี่ไง
ทุกคนเห็นหรือยังทุกคนเห็นหรือยังเมื่อกี้
บทพิสูจน์ของเราไม่น่าพิสูจน์เลย
คือถ้าทุกคนเห็นเมื่อกี้จะได้รู้ว่ามันโกลาหลแค่ไหนแล้วมันน่ากลัวมากนะทุกคนนะโอเคมึงว่ามันเช้ายังวะ
เอาไงดีเอาไงดีเราเอาไงดี
เช้าแล้ว
อ่าเอ้ยมันก็เช้าไวอุ๊ยอะไรอ่ะ
โอเคเช้าโอ้เช้าเช้าแล้วเช้าเลย
อ่ะโอเคไปเราต้องตัดไม้หาอาหารก่อนนะทุกคนเอ
สุดยอด โอเคเรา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 ไปตัดไม้เฉยๆดีกว่าเราไปตัดไม้เฉยๆดีกว่า
อไหน เอ้ยนั่นไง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 
โอ้โหทำอะไรเนี่ยโอเคโอเคโอเคเฮ้ย
อือหือโอ้ยคือมันเร็วมากๆโอ้โหเฮ้ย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 
ทุกคน ผมอยากผมอยากทดสอบอู้อู้มันทุยน้ำลาย มันทุยน้ำลายรัวมาก
เอ้ยตัดไม้เร็วหรือเปล่าตัดไม้ปกติไหมเนี่ยเหมือนอาจจะเร็วขึ้นก็ได้
ปกติปกติ
โอ้ที่ตัดไม้นะแหมนี่ปกติที่มอนนะโอ้ย
ที่ที่กูชีวิตรอดนะแม่งโคตรช้าเลยอ่ะ แต่พอมอนมาตีกูแล้วมันเร็วมากเลยโธ่
อ่าได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ๋อใช่ทุกคนผมลืมบอกไปว่าเป้าหมายในวันนี้ของเรานะครับคือการที่เราจะทำอะไรดีเราจะทำอะไรดี
หาเพชรไหม
หาเพชรละกันนะทุกคนคือถ้าทุกคนได้เห็นเมื่อกี้แล้วอ่ะการที่หาเพชรก้อนหนึ่งมันไม่ยากเว้ยแต่การที่หาเพชรก้อนหนึ่งโดยที่รอดไปจากไอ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 ความเร็วระดับเนี้ย <laughs> มันยากนะเว้ย
มันยากมากๆเลยเฮ้ยแต่ว่าโอ
โอเคเพราะงั้นทุกคน
้
เราจะมาหาเพชรด้วยความเร็วขนาดนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะเจอเพชรหรือเปล่าในวันนี้
เดี๋ยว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 มืดแล้วจะมืดแล้วจะมืดแล้ว
จะมืดอีกแล้วเหรอ
จะมืดอีกแล้วรีบตัดไม้เลยรีบรีบรีบตัดไม้เลยรีบตัด
กูคราฟดาบแล้วแค่นั้นแหละกูคราฟดาบแล้วแค่นั้นแหละ
เออกูก็มีแล้ว
<laughs> มืดแล้วทุกคนมืดแล้วเอ
ผมว่าเราควร้เข้าถ้ำไหมลงถ้ำไหม
ย มึงว่าเราควรตายของไม่ตกปะ
เฮ้ยเกมรูเฮ้ยเกมรูอะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราตายของไม่ตกแล้วนะเพื่อเพื่อทำให้คลิปนี้สามารถที่จะเจอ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 เพชรได้
ไม่งั้นไม่เจอหรอก
คือถ้าเราไม่ปรับ game rule แล้วก็วันนี้เราไม่เจอเพชรแน่ทุกคนมึงอยู่ไหนเนี่ย
ดูในถ้ำแล้วอุ้ยได้ยินเสียงอะไรทุกคนเสียงซอมบี้เฮ้ย
เสียงกูเนี่ยมึงรู้ไหมว่าการที่อยู่ในในถ้ำมันอันตรายแค่ไหนอะ
เราแค่เจอมอนตัวเดียวเราก็ตายแล้วเว้ย อุ้ยโอ้ย
ใน Vision Infinity เพราะว่าทุกคนอันนี้ทำเพื่อทุกคนนะทุกคนจะได้มองเห็นในถ้ำได้แบบสว่างสว่าง
อืม
<laughs> กูยังไม่มีกูยังไม่ได้ทำ pickaxe เลย
เอ้ยกูมีไม้ป่ะมึงมีไม้ป่ะ
มีไม้มีไม้
เฮ้ยเราไม่มีอาหารอืม
เราก็ต้องไปหาอาหารข้างนอกนั่นแหละเว้ยแค่ข้างนอกมันอันตรายไปนิดนึงทุกคนครับผมว่าผมจะลองออกไปข้างนอกเพราะว่าคิดว่าตอนนี้น่าจะเช้าแล้วเช้าแล้ว
อ่าเพราะว่ามันเช้าเร็วใช่ไหมล่ะมันค่ำเร็วมันก็เช้าเร็วเว้ย
ใช่ใช่แล้วก็เช้ามันมันมันเร็วกว่าตอนกลางคืนหมายถึงว่าเช้ามันอยู่นานกว่าตอนกลางคืนโอเค
อ่าเอ้ยไก่ไก่ตายง่ายแต่ไก่เดิน
หวังว่า ไกลไกลไกลอืม
นี่ไงนี่ไงได้อาหารแล้ว
<coughs> แต่แกะนั่นแหละกูจะฆ่าแกะยังไงดีเราต้องมีที่นอนนะเว้ย
มา เออต้องมีเตียงเนาะเราเอาเอาแกะก่อนแล้ว
ดูดูอืมโอ้ยมึงหยุดดิเอ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอ้ยอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีอย่าอย่าอย่าหนีอย่าหนี
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ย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 นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวมีแกะแล้วมีแกะแล้ว
โอเค โอเคตอนนี้มีสองกูมีขนแกะสองอันใช่
มีสอง อ่ากูก็มีสองอันนี้ไงอีกสองตัวเนี่ยมา
มีสองตัวพอดีโอเคอ
เออุ้นี่ไง
ยอาหารอาหารกูหมดแล้วอาหารกูหมดแล้ว
เดี๋ยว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 เราต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเรากินเร็วมากเลยอะ
เอ้ยเดี๋ยวนะเราต้องคราฟเตียงก่อนมาได้เตียงแล
ไปนึงไปนึงกูกูยังไม่ได้เตียงทีกูยังไม่ได้เตียงทีเอ้าเหี้ยหายไปไหนอะ
้ว นี่นี่ที่กูที่กู
เอ้าแกะหายทุกคน
ที่กูที่กูที่กู
เอาที่มึงเหรอไม่มันสีนั้นมันคราฟไม่ได้
เอาเราจะเอาสีไหนอะ
มันต้องสีขาวมันต้องสีเดียวนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอมึงแล้ว
ฟาดเลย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 
เฮ้ยอย่าหนีสิอืมโดนไม่โดนสักทีอืม
เฮ้ย ทุกคน ผมอยากรู้ว่าถ้าเราเวลาเร็วเนี่ยเราจะสามารถคราฟไอ้พวกเผาของเนี่ยมันจะเร็วปะถ้าเผาของอ่ะ
เร็วดิเร็ว
โอ้ยทุกคนดูการคราฟของโคตรเร็วและโคตรจะแบบกินทรัพยากรเลย
เร็วไหม
เร็วมากอุ้ย
อุ้ย อุ้ยเร็วมาก
แล้วแล้วกินโอ้กินแป๊บเดียวแต่แต่ตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวมันจะค่ำอีกแล้วมันมืดอีก้แล้ว
มันมืดอีกแล วมันมืดอีกแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรเรามีเตียงเรามีเตียงเรามีเตียง
เรา เออใช่ใช่ใช่เรามีเตียงเรามีเตียงนอนเลย
นอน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 ก่อนเลย
นอนแล้วนอนแล้วโอเคทุกคนผมว่าการหาเพชรในคลิปนี้มันไม่ยากเท่าไหร่อุ้ย creeper ตัวนั้นน่ากลัวจัง
ไม่ไม่ ไม่ยากเท่าไหร่อ่ะ
มึงกูเจอ creeper อะ
เอ้ยมันวาร์ปมาทีเดียวแล้วมันระเบิดเราตายนะเว้ยมันไม่มีแบบห้าวินะ
มันใช่มันไม่มัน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 ไม่ฉี่มันตูมเลยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมากูโอเค
โอ้ย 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 โอ้ยเกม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 ตะแคสเกมตะแคส
<laughs> อะไร
โอ้ยเกมแคสเลย
เกมมึงแคสเลย
เกมแคสเลย
ตอนนี้เพื่อนผมกลับมาที่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากเกมแคสเฮ้ยไหนเมื่อกี้เจออะไร
ซึ่ง นี่นี่นี่เจอนี่มานานนะประตูนรกอะไปไหมล่ะ
ไปไปหลังจากเกมแคส
<laughs> ผมเตือนก่อนเลยนะว่าเล่นความเร็วระดับนี้ห้ามจมน้ำเด็ดขาดอุ้ยเฮียแม่งค่ำแล้ว
ขับแล้วพึ่งนี่เฮ้ยนิดเดียว
กูอยู่กลางน้ำตอนค่ำเนี่ยนะ
นอนไม่ได้ด้วยชิบหายละ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วรีบไปรีบไปรีบไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นบกไปนอน ขึ้นบกไปนอนขึ้นบกไปนอน
อย่าเกิดนะเว้ยอย่าเกิดนะเว้ย
นอนนอนเลยนอนเลยเอียงตัวด้วย
อุ้ย โอเคกูนอนเลยอย่าเกิดนะเว้ยโอเคเช้าแล้วทุกคน
อ่าโอเคปลอดภัยละทุบเตียง
ไปต่ออยากไปดูประตูนรกว่ามันจะมีของดีหรือเปล่าแต่เชื่อเลยว่าในประตูนรกมันไม่มีเพชรอยู่แล้วแหละ
เนาะถ้าถ้าเจอก็คือจบคลิปเลยเหรอ
ถ้าเจอก็จบคลิปเลยแต่ว่าไม่มีอยู่แล้วมันประตูนรกมันต้องมีแต่ทองอยู่วะ
โอ้ยอันนี้คือมั่นใจมั่นใจ
เอ อ มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเพชรแน่ๆถ้ามีเพชรก็ต้องเป็นหมู่บ้านอะ
เฮ้ย นั่นไงเราเจอแล้วนะครับทุกคน
เอาเอาเอาเตาเผามาป้ากูหิวมากเลยเนี่ย
เอามาเอามาไม่เป็นไรเราเผาแป๊บเดียวไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนั้นเฮ้ย
มาทุกคน
เฮ้ยจริงๆมันก็มีข้อดีอยู่นะใช่ไหมมอดนี้ก็ไม่ค่อยดีอยู่นะเออในการแบบปรับเวลาอะไรเงี้ยแบบเผาเร็วขึ้นโอ้โห
เดินดีๆนะเว้ย ทำไม โอเคตอนนี้เราได้ของเช่นเสื้อกางเกงนั่นมีกางเกงอยู่อันนึงข้างใน
อ่ะ เอาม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 านี่ไง
ถ้าเราโดนแมกมาอู้หู
อุ้ยไม่อยากจะคิดเลย
<laughs> มึงลองมายืนดูดี
กูเดินผ่านพอแล้วนี่ไง สั่นเลย
ไอ้โอ้ยทุกคนมัน
สั่นเลย
แม่งน่ากลัวมาก
อุ้ยอ่ะไปเราไปดีกว่าเร็ว
นึงก็นึงกูอันนี้อยู่
เผาอาหารเนาะ
เผาอาหารอยู่
เราจะหาเพชรจากไหนดีจากหมู่บ้านหรือว่าจากไหนดีจากถ้ำ
ผมว่าเราไปหาเพชรในหมู่บ้านน่าจะง่ายที่สุด
เนาะ
ใช่เราก็ต้องไปหมู่บ้านเว้ย
อ่ะไป
ทีนี้ก็เหลือแค่ไปหมู่บ้านยังไงให้เราไม่ตาย
ถูก
ถ้าตายแล้วก็จบแน่
ปัจจัยคือเราต้องมีอาหารแล้วก็มีอ่าเรียกว่าไม่ให้ตายทุกคนโอ้โหซึ่งไก่วิ่งเป็นแมลงสาบเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงข้ามอีกแล้ว
แต่ตอนนี้เรามีชุดเกราะแล้วนะเว้ยตอนนี้เรามีชุดเกราะแล้วนะเว้ย
ใช่ แต่ว่าข้ามมาตอนนี้นอนนอนก่อนนอนก่อน
เอา ไม่กูจะไม่นอนเพราะกูมีชุดเกราะแล้วกูจะลองดูว่ากูจะสามารถเอาชนะพวกซอมบี้ได้หรือเปล่า
มึงชนะไม่ได้หรอกมึงเชื่อกู
เฮ้ยเฮียกูไม่ได้อยากเจอ creeper โอ้
เค บี บี ป่ะที่มันแบบสับอะ
อุ้ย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 โอ้ย
โอ้โห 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 โอ้ยเดี๋ยว ตายไปนะฮะกูบอกเลย ดีกูตาย
กูไม่มีโอกาสได้หนีด้วยซ้ำอะเมื่อกี้
ไหนอุ้ย
อุ้ยฟ้าผ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดิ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 มาโอ้ยมันเร็วเกินมันเร็วเกิน
เดี๋ยวระวัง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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันเร็วเกินไอ้เหี้ย
โอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนกลปืนกลพ่อมึงยิง เอ็ม สิบหก หรือไงวะฮะ
จากยิงตะดูกลายเป็นยิง เอ็ม สิบหก เอฟ
เฮ้ยอ๋อ
อ๋อเอาสู้เองเอ
อ่ะโอ้อุ้ยกู
อ
สามารถเอาชนะซอมบี้ตัวแรกได้แล้วเว้ยมันโอ้ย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 
โอ้ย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 ตัวตัวสองอ่ะตัวสองอ่ะตัวสองอ่ะนี่นี่ไงตัวตัวสองมาแล้วตัวสองตายแล้วตัวสองมาแล้ว
โอ้ยโอ้โห ชุด ทุกคนมันมันเพิ่งผ่านจากที่ผมได้ชุดเกราะไปไม่ถึงห้านาทีตอนนี้ชุดเกราะผมกำลังจะพังอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซึ่ง มันพังมันมันพังแน่ๆตอนนี้มันพังแน่ๆโอ้โหเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ผมฆ่าซอมบี้ตายแล้วเว้ยอืม
เดี๋ยวอือ
creeper เลยแมงมุม
โอ้ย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 
โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยตอนกลางคืนมันน่ากลัวชะมัดเลยกูนอนดีกว่าอ้าวเช้าแล้วนี่
ใช่หรอวะ
นี่ไงเช้าพอดีเลยแต่ว่าฝนมันตกอะฝนตก
ไม่
monster ไม่หายนะเว้ยเชี่ยแม่งในกูเพิ่งกูเพิ่งพูดเมื่อกี้กูเพิ่งพูดเมื่อกี้กูเพิ่งพูดเมื่อกี้
นี่ นี่ นี่โอ้โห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 ทุกคนดู แม่งยิงเป็น เอ็ม สิบหก เลยแม่งแบบโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหกูไม่อยากเชื่อเลยว่าถ้าเราลงไปในน้ำหาพวกซอมบี้ใต้น้ำจะโหดขนาดไหน
โอ้ดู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 โอ้ยโอ้ยโอ้ฟองอากาศแม่งหมดเร็วมาก
คือถ้าสมมุติเราเจอแบบสมบัติใต้น้ำโอ้โหโอ้โหโอ้โหถ้าสมมุติเราเจอสมบัติใต้น้ำเงี้ย
โอ้ ย
<laughs> กูไม่อยากจะนึกเลยว่ากูจะลงไปเอายังไง
โอ้
เฮ้ย
แป๊บเดียวตายเลย
เดี๋ยวกูตายด้วยดีกว่า
อ่ะ งั้นเราควรที่จะไปหาเพชรจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ใช่ไหมเดียว
ใช่ตอนนี้ผมคิดว่าเราเล่นมามากพอแล้วเดี๋ยวเราไปหาพวกเพชรจากหมู่บ้านแบบจริงจังกันเลยดีกว่าตอนนี้เหลือแค่กางเกงแล้วทุกคนชุดเกราะน่าจะโดนซอมบี้ตีตายตีพังไปแล้ว
ไป เราต้องว่ายน้ำไปจริงๆเหรอวะ
ก็คงตรงนั้นเลยเพื่อน
ไม่เป็นไรเรามีเรือไว้เดี๋ยว
เอามีเหรอ
นี่เรือครับเรือเลยนี่ไงนี่ไปล้ำเวอร์เฮ้ยเช้าพอดีนี
จัดไปดิ เช้าเฮียอะไรมันจะมืดแล้ว
่ อ้าวไม่มืดเหรอ
มันกลับเข้าสู่ความโกลาหลอีกแล้วอย่าออกจากน้ำนะเว้ยอยู่ในน้ำนี่แหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยถ้าเราอยู่ในน้ำมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่างน้อยซอมบี้ใต้น้ำก็ว่ายช้าแล้ววะ
เอ้ยเราต้องหาหมู่บ้าน เอ บี ซี ก่อนเดี๋ยวอย่างแรกเฮ้ยแต่ว่าดูดิตอนกลางคืนมันแบบเร็วเหมือนกันนี่แป๊บๆก็จะเที่ยงคืนแล้ว
เออเนี่ยตอนนี้ประมาณสามทุ่มละสี่ทุ่มเออ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อย่ามึงอย่าขับไปไกลๆนะเว้ย
เอาเป้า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 ซิ่งอะเป้า
อย่านะเว้ย
ซิ่งอะเป้า น้องสาว น้องสาว
<laughs>
ไปแล้วกู
โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะไป
มันลงน้ำมันลงน้ำตามมาด้วยมันลงน้ำตามมาด้วยเฮีย
น่ากลัว
อุ้ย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 
กลัวตายกลัวตายกลัวตาย
มันจองล้างจองล้างจองผ่านกูจัดเลยอ่ะ
แค่กูแค่กูเดินผ่านแม่งมันก็เอากูเลยเหรอวะ
อุ้ยอุ้ยซอมบี้ใต้น้ำ
ไหน โอ้โห
ไหนว่าเมื่อไหร่จะเราจะเจอหมู่บ้านเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องรอเช้าก่อนนี่ไกลแล้ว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 โอ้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 
ซอมบี้ชาวบ้านเหรอ
เฮ้ยซอมบี้ชาวบ้านแปลว่า
แถวนี้มีเหรอ
แถวนี้มีใช่ซึ่งเช้าแล้ว
ไปลงดิลงดิรออะไรอะลงดิ
โอ้ย
โอ้ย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 กูไปแล้วกูไปแล้วมึงวับมึงวับมาหากูเร็ว
กูตายเลย เลยทูเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 กูโดนเดี๋ยวกูโดนรับกูรับกู
เอ้ย มานี่มานี่ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือเลย
รับกู รับกู รับกูก่อน
ไอ้เพื่อนกูเกือบตายแล้ว
รับ รับกูก่อน อย่าทิ้งกู จะทิ้งกูไปไหนอะ
มันจะมีจริงๆเหรอวะหมู่บ้านเนี่ย
ต้องมีต้องมี ไหนไปสำรวจช้าแล้วอย่ากลัวอย่าหวั่นอย่าหวั่น
เช้าแล้วอย่ากลัวถึงแม้เลือดจะเหลือสามก็ตามไปดูทุกคนว่าจะเจอหมู่บ้านหรือเปล่าหุ้ย
อุ้ยอันนี้อะไรอะ
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ยตก
เอามันไม่มีอะไรเลยอะ
แต่เมื่อกี้มีซอมบี้วิลเลจเจอร์แปลว่ามันก็ต้องมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ถูกซอมบี้
หรือมันแค่โผล่มาเฉยอืม
อื ม
ไม่มีหมู่บ้านครับทุกคนตรงนี้ไม่มีหมู่บ้านไปถาเราโดนลาวานี่มันจะเป็นยังไง
งั้นเราไปหาต่อกันดีกว่าไป ไป้ ไม่อยากโดนเลยเฮียไม่โดนเลย ไม่อยากโดน
มันจะมืดอีกแล้วรีบไปที่เรือด่วน
ไปมาที่กูมาที่กู
มึงอยู่ไหนอะ
กูกำลังข้ามเรืออยู่
แล้วมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงชายหาดทูมาหากู
กูกำลังไปกูกำลังไป
เฮ้ยมืดแล้ว
กูกำลังจะวิ่งไม่ได้อาหารกูกำลังจะชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
มันมืดแล้วมันมืดแล้ว
มันมืดแล้วไม่
มันมืดแล้วเดี๋ยว
กู กูกูจะกูจะไปทันไหมเนี่ยกูจะไปทันไหมเนี่ย
เดี๋ยวไหนเดี๋ยวไหนเห็นกูไหม
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาชิบหายซอมบี้มาโอ้กูวิ่งไม่ได้
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
โอเคกูทีพีไปแล้วมารับกูมารับกู
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนกูตาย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 
มารับกูโอ้โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลยโอเคทุกคนยังไหวยังไหวอยู่
ไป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  นี่ตรงนี้เฮ้ยอันนี้มัน biome อะไรวะเนี่ยโอ้โหเราต้องหา biome ที่แบบว่าเป็นพื้นราบปกติก่อนดีกว่าไหมมันจะได้แบบหาง่ายโอ้โห
ฮะถึงไหนแล้วเนี่ยถึงไหนแล้วเนี่ย
กว่าจะมา โอ้ยจะว่าอะไร
เดี๋ยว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 
หืมอะไรอะไร
ไปหนึ่งไปหนึ่งไม่ใช่ทางนี้สิไปอีกทางหนึ่งกลับรถ
หืม เอาเอาซ้ำมาซ้ำมาลืมซ้ำเอ
อุ้ย
อเฮ้ยอะไร
เจอหมู่บ้านด้านซ้ายอะเห็นไหมนะ
ไหนไหนวะกูไม่เห็น
<coughs> จะหน้าหมู่บ้านด้านซ้ายอะ
กูไม่เห็น
อุ้ยหมู่บ้านด้านขวาก็มีไปด้านขวาไปด้านขวาไปด้านขวาก่อนเลย
ไหน กูไม่เห็นอะไรเลยกูไม่เห็นกูไม่เห็นอะไรเลยกูไม่เห็นอะไรเลย
มึงมึงไปด้านขวาก็พอมึงไปด้านขวากับกูก็พอ
อ่ะตรงนี้ ถูกไหมถูกไหม
โอ้ยกูกูไปนึงกูกูเผลอลงเรือเพื่อนกูเผลอลงเรือมึงเอ้ยมึงมึงดูผู้โดยสารบ้างดิ
อ๋อ โอ้โอ้กูสะอึกเลยเออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลยไอ้เหี้ย
เอาไปเลยไหนหมู่บ้านวะไหน
วันนึงวันนึงกูขอจัดการไก่ก่อน
เก็บอาหารเก็บอาหารเก็บอาหาร
ลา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 วาจิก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 เกนฮะ
มานี่มานี่เอาทางนั้นเหรอ
อะไรทุกคนว่าในหมู่บ้านนี้จะมีเพชรหรือเปล่าฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไหนอุ้ย
กูไม่อยากทนทรมานกับไอ้เกมบ้านนี่อีกแล้ว
กูขอแค่สักหลังเอ้ยมีกล้องมีกล้องมีกล้องเปิดปุ๊บมีมี
มันเร็วเกินไป ไม่มีเพชรเหรอ
มีแค่แผนที่โง่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจออาหารเจออาหาร
เก็บเลยด่วน
อุ้ยถ้ากูตี golem นี่ golem มันเอากูตายเลยปะเนี่ย
ๆสองทีเท่านั้นสองทีเท่านั้นเดียวมืดแล้วเดียวเดียวมืดแล้วเดียว
กูวางเตียงรอแล้วกูวางเตียงรอแล้วนอนแล้วไหมล่ะกูนอนแล้วนะ
คุณนอนด้วย
โอเค
ไปมีหรือเปล่ามีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
กูคาบขนมปังก่อนกูคาบขนมปังก่อน
เอาด้วยไหนเอ่ยขนมปังนี่ปึ๊บปึ๊บอ่าได้มาสามอัน
โอเคได้มาเยอะเลยน่าจะพอกินอยู่ครับทุกคน
มีไหมเนี่ยหมู่บ้านเหรอเนี่ย
ไม่มีเลยเหรอ
ต้องมีดิสักหลังอะเพชรอะ
โอ้โหเจอแล้ว
เจออะไร
เจอ emerald
เจอเอ็มมาเราไม่ช่วยเลย
เจอ emerald ต้องห้าอันเนี่ยทุกคนเจอ
เอ้ยงั้นเราไปอีก
emerald ต้องห้าอัน
ไปอีกหมู่บ้านไป
เออเออใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เราเจอสองหมู่บ้านนี่ทุกคนหมู่บ้านนู้นน่าจะมีเดี๋ยวผมลองไปหาดู
ขุด ถ้าอีกหมู่บ้านยังไม่เจอนะ
คือถ้าอีกหมู่บ้านไม่เจออ่ะผมว่าเราเนี่ยจะต้องลงไปหาในถ้ำแล้วซึ่งผมไม่อยากไปหาในถ้ำนะทุกคนเพราะว่าขนาดไอ้เหี้ยข้างบนอ่ะ monster เกิดข้างบนกูยังไม่รอดเลยลงไปในถ้ำนี่กูไม่กูหนีไม่ได้ด้วยนะ
ไหน ไหนตรงไหนไหนตรงไหน
อ่าอ่าตรงข้ามฝั่งนี้เลยตรงข้ามฝั่งนี้เลย
ตรงข้ามฝั่ง
เนี่ยกูยืนอยู่ตรงนี้กูยังเห็นเลยว่าไอ้เหี้ยตรงนั้นแม่งมีบ้านอ่ะอ่ะนั่นอ่ะเนี่ยมองมองมองหน้ากูตรงนั้นเลยที่กูมองไปอ่ะบ้านเลย
บ้านเลยเหรอไปเอ้ยบ้านมาแล้ว
มา โอเคอ้าวเอากูเผลอลงเรือกูเผลอ
เอามึงชอบลงเรือ
ไม่รู้กูกูชอบเผลอกดตัวชิปแล้วมันลงเรือไปเองอ่ะ
อ่ะงั้นไป
โอ้ยขนาด villager ยังเดินเร็วเลยเว้ยเดี๋ยวนะกูว่ากูว่าต้องนอนก่อนถ้าเราหลบอยู่ข้างบนอ่ะซอมบี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ถูกปะล่ะ
ไหน มันก็ใช่แต่ skeleton ไม่น่าใช่
แล้วเราสามารถฆ่า golem ได้ปะวะนอนก่อนนอนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองต้องลองเว้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยแล้วก็ใช้สูตรสูตรนั้นไงสูตรนั้นไงสูตรที่บอกว่าอยู่
กูอยากรู้ สามบล็อกไง
เอ อสูตรสามบล็อกอะสูตรไม้ขาป่ะเออ
สูตรสามบล็อกไอ้เหี้ย golem มันจะเดินเร็วแค่ไหนกันเชียววะ
โอ้ยแค่นั้นเลยเดียวแค่นั้นเลยเว้ย
ไอ้เหี้ย มันมันมันเร็วเกินมันเร็วเกินมันเร็วเกิน
ทูมาหากูเดี๋ยวนี้เลย นี่ไงนี่ไง
อาฟรีคิวนี่มา
นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงปึ๊บ
อ้าว
ปึ๊บอ้าวแล้ว
อ่าเอาแล้ว
นี่ อ้า
โอเคทุกคนตอนนี้เรามีเหล็กห้าอัน
ว
emerald ห้าอันแต่เรายังไม่เจอเพชรเลยเพราะฉะนั้นเราต้องหาเพชรให้เจอนะครับทุกคน
บ้านนี้ไม่มีกล่องบ้านไหนมีกล่องบ้าง
อ่า บ้านนี้มีไหมบ้านนี้ไม่มีกล่อง
เฮ้ยเฮ้ยเพชรดิว
ฮะเฮ้ยเจอเพชรอ่ะ
เจอเพชรแล้วอุ้ย
เจอเพชรแล้วทุกคน
โอ้ ย จบ
โอ้ยนี่เรานี่เราสามารถสำเร็จภารกิจกับไอความเร็วขนาดนี้ได้ยังไงวะ
ค่ำพอดี ขนาดขนาดที่ว่าดูดิดูดิ
ดูดิทุกคนดูมันวิ่งดิ
ดูวิ่งดิโอ้ยจะว่าตายเอาว่าตอนนี้เราเจอเพชรแล้วใช่ไหมนี่อา
โอเค ตอนนี้เราเจอเพชรแสดง่ว่าภารกิจของเราสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว
นี
ตอนนี้เราได้เพชรแล้วทุกคนว้าวเจอ่เพชรแล้ววู้
่ ใช นี
อุ้ยเดี๋ยวนะเราโยนเราโยนของมันก็อู้อู้
่ ไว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 
ไวมากเลยโอเคตอนกินก็ไวทำอะไรก็ไวไปหมดเลยนะทุกคน
ไวมาก เอ
เดี๋ยว้นะตอนนี้กำลังจะมืดเหรอนั่นมึงเห็น
ย
skeleton ตัวนั้นหรือเปล่ามึงว่าเราฆ่ามันได้ปะมึงว่าเราฆ่ามันได้ปะ
ฆ่าได้จบคลิปเลย
ฆ่าได้จบคลิปเลย
แต่กูว่าฆ่าไม่ได้
ทุกคนมึงอย่าย่อท้อต่อความยากลำบาก ไม่ใจกูไม่ได้ต้องการมึง
เดี๋ยวโอ๊
กูจะเอา skeleton skeleton สิไอ้เหี้ย
ยโอ๊ย กูกูก็ตายเหมือนกัน
มึงไม่ creeper
ไอ้ creeper มาระเบิดตู้ตายจบพอเถอะ
ตายไวชิบหายเลยโอเคครับทุกคนงั้นในคลิปนี้ผมกับ xGunzAlone ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้บ๊ายบายทุกคนผมไปแล้วสำหรับโลกโกลาหลบ๊ายบาย
บ๊ายบายกันทุกคนบ๊ายบาย